สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้ลงคลิป 2-3 มื้อนะครับ คลิปนี้ยังอยู่กับบอร์ดคือเก่าครับบอร์ดคอมพิวเตอร์นะครับได้บอร์ด CPU บอร์ดขยะทูบอร์ด นี่ครับ อันนี้เป็นบอร์ด ได้หลายบอร์ดครับ ผมซื้อมาผมบ่ทันคัดแยกนะครับ นี่ครับ ช่วงนี้ก็เล็กลงแล้วครับเด้อ เล็กลงนำถุงมือเลยพี่น้อง ครับ อันนี้ก็เป็น นี่ตัวนี้ผมซื้อมาใหม่ครับ นี่ชุดนี้ นี่ครับ ชุดเก่าผมแกะไปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ เป็น CPU เก่านะครับ คอมพิวเตอร์เสียแล้วนะครับน้ำมันนี่ ของน้ำมันนี่ครับ แกะ ยังบ่แล้วพี่น้องมันมาใหม่เรื่อยครับ เลย เลี้ยวบ่เป็นจักเทื่อนะครับ เป็นพัดลมครับส่วนพัดลมนะครับ ก็ยังหลาย ซื้อมากอะมาแยกเลยครับ นี่ครับ CPU เก่านะครับ นี่ แยกหลายอย่างครับ ของผม นี่ครับ คอมพิวเตอร์เก่าใครสนใจ อยู่ใกล้ๆอยากขายก็หลายๆก็ ติดต่อสอบถามได้ครับ กับเมื่อวานนี่ก็ไปซื้อแอร์ครับ ผมก็ ลง ขายทั้งเพจพี่น้องเลยซื้อทั้งเพจนี่ครับ ขอบคุณ พี่น้องหลายๆคนนะครับที่ ซอยผมอุดหนุนนะครับ ซอยใส่บริการนะครับนี่ครับเครื่องแอร์ครับ ผมเอามานะครับ หลายเครื่องนะครับ นี่ก็เป็นมิเนียมนะครับอลูมิเนียมของตู้เย็น ส่วนมิเนียมเครื่องที่ผมเคยลงตะกี้นะครับ ก็ บ่ได้แกะนะครับส่ง นะครับ ส่งยกเครื่อง อันนี้ครับเป็นของ สินค้านะครับที่ผมซื้อมาเมื่อวานนี้ นี่ครับ ก็มีแอร์นะครับ แอร์3ชุดนะครับท่าน เอาลงนะครับลงจากรถอยู่มาคำนี่ครับ นี่เป็นเครื่องซักผ้านะครับ นี่ครับเครื่องซักผ้า ใส่ผู้ออกพัง ช่วงนี้ก็แกะไปนำครับ ผมเร่ง ระบายออกด้วยครับ เพราะว่าย่านของลงพี่น้องเลยจะไปโดนบ่ได้ครับ